สวัสดีนะครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ ใครเข้ามาแล้วกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับ แล้ววันนี้ก็จะมาหาของใส่ปะ แต่งตัวกัน แล้วเราแต่งตัวแรก ก็อันนี้ ความผู้ใจ ไม่สวย สวยอยู่ ใช่ไหมล่ะ ที่ใส่นี่ก็หล่อแล้ว ก็พี่มันหล่อเนาะ สายเลี้ยนเอาสายเลี้ยนอะไรดีเนาะสายเลี้ยนฟรีนะทุกคนนะ แม่มีสกินอันนี้ เป็นไงล่ะทุกคนหล่อเท่
ไม่เหลือห่อเลยไม่หรอกพี่
ไปคอเลยฉัน
ดู
จอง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  เราไม่ได้เติมใส่สายฟรีแต่อันนี้เติมนะทุกคนนะ
เนี่ยแทนที่มึงจะเก็บเพชรไว้เด้อแล้วมึงก็ค่อยซื้อเพชร
นะ กับเอากระเป๋าอะไรดี
น้อง
ถ้าทานก็ฟรี คนสายฟรีมาทานนี้จะนะจ๊ะ มานั้นเหมือนกัน นี่แม่ดีดีนี่ดีนี่เอามานี่เนาะ มันใส่คนได้เยอะ ก่อนดวงใจเอา หน้าใหม่พอมานะ ก็ไม่ได้ตึงนะมีแค่3แอร์บอร์ดนะ นี่ดีกว่า ดูหลังเอาเป็นชาวไรมอน เอาเป็นอันนี้ผมเติมเอาหน้าใหม่ ว่าเขา เอาตัวไหนดี อันนี้มา แม็กซิมดีกว่า ทุกคนผมใช้เป็นตัวเปลี่ยนตัวกันแป๊บ ไม่ต้องแต่ มาละเห็นแล้ว ตอนนี้แล้วผมก็อยู่ที่ไดมอนด์นะ แต้มผมอยู่ที่ไดมอนด์ แต่แต้ม 2,799 59นะครับ เราจะงับคือใครวะนี่ ไปดันแรงกัน ตรงที่ป้าเป็นนอนนาแล้วเป็นลีไป เปียบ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  อันนี้หาเฟซผมนะ มีแม็กไอ มีของมาใหม่นะทุกคน จะมากี้จะมากี้ ใครสนใจ AK มังกรสายเติมมาทางนี้จ้านายจ้า ดูกัน อ้าว ตอนนี้ผมเอารถมานะทุกคนนะมีกระเป๋าว่าใส่กระเป๋า สงสัยตัวหน้าเราเบี้ยดะ มันมีคนแจกขายเลยบ่ โอ้ทุกคน
บอกนะครับ
มาไหนชนชนคุณปุ้นรอดอะทุกคนมันพากันมาเต้นไออยู่ตรงนี้ บางคนก็ใส่ของสายเติมนะ บางคนอะ เอ๊ะไปลงที่ไหนดีนะ
เฮ้ยขอบคุณ
ไม่รู้อะ
ตัดได้เฉย ตัดได้ครับ โอ้โหแม่ง
รวมพีไหมไม่เอามันเดือดแต่เดี๋ยวแต้มนี้หมดต้องแต้มหาย เตรียมภัยบางครั้งก็จะมี ผมไปวิทยาลัย ที่ผมเอาเลือกอนุมาเพราะว่ามันจะได้ลนไวแล้วก็เร่งความเร็วด้วยนะครับ แล้วมันช่วยเร่งความเร็วแล้วก็เร่งความเร็วกระโดดร่ม
เข้า
แล้วก็พุ่ง ลนไอ้นี้แล้วผมเลเวล4นะ เลเวล4ผมไม่รู้เลย มันต้องการยังไงมันต้องทำยังไง นี่ไง มาฟังแถวๆนี้แป๊บ ผมแนะนำนะทุกคนนะ ลงมาให้เราปิดนกทันที เพราะว่าเวลาศัตรูเรา เราศัตรูมาใช่ไหมล่ะ พอเราจะไปยิงใช่ไหมล่ะ แต่ว่า ศัตรูเรากำลังแอบมิดแล้วใช่ไหมล่ะแต่ศัตรูก็ยังเห็นเราเพราะอะไรรู้ไหม
เฮ้ยเชี่ยตัดไม่ได้เลย เพราะอะไรอ่ะ
เพราะ ว่า
อะไร
ไอ้ซาเลียมันโผล่ไงทุกคนซาเลียมันโผล่ก็จะเลยทำให้เราแพ้ได้ นะ คำแนะนำดีๆทางนี้เลย นะครับ ก็เนื้อโดดลงมาแล้วก็ให้ปิดน้ำทันที ให้ปิดน้ำทันที ไปการฟาร์มต่อไป ให้ทุกคนฟาร์มจนนู่นล่ะ ใครอยากให้พี่ปั๊มยานะผมบอกเลยนะ ปั๊มเปล่า ใครอยากเล่นกับผมเป็นทีมนะมาเลยนะทุกคนนะ พาขึ้นเกมให้ดู ไปต่อไปต่อไปต่อ อยากจันเบอร์อยาก
โอ้ไกลเกิน
ไปต่อไปต่อไปต่อทุกคนไปต่อ เราจะไม่สนสอนที่อะไรเลยนะทุกคนนะ Free Fire มีสิ่งของมาใหม่ คือจากา
เห็นมัน
ไม่ต้องซื้อหรอกไปละ ปืนนี้แหละมาเลย อะไรเนี่ย GM มึงจะเอาอะไรมาขายกูอีกล่ะ วัน GM เขาก็พัฒนาเกมไปเรื่อยเถื่อ โอ้โห กระสุนไม่สำคัญ กระสุนสำคัญสุดทุกคนยามฉุกเฉินพอเวลา เหมือนกัน ไม่ต้องหากระเป๋าหรอกนะ ว่าแม่งตัวนี้แหละ
โอ้ว้าว
คน กระสุนอยู่32นัดไปฟาร์มข้างบนต่อไป
ฮู้ฮู้ฮู้
ไอ้เมียว มาทำไมนะมึงอะ
1,900ไม่ให้ค่ะ
อย่ามาบอก มาห้องกูได้ยังไงนี่ไหนนะ
อืม
คลิปนี้ปิดเองอยากคนจะดูใครไม่อยากดูก็เลื่อนขวาไป
จังหวะนี้
ก็อย่าดูนะ
ร้องมันไม่มีร้องกูว่า
ที่นี่แหละ
โอ้โหแรงเกินไอ้เหี้ย
กระสุน F R กระสุนที่อะไรวะสำคัญสุด AR นี่เยอะที่สุดเลยนะทุกคนกระสุน AR ในเกม Free Fire ไม่หมดแล้วน่ะ กระสุน AR เยอะสุด อะไรเจ้าเมียวเนาะโอ้ย มึงลำบากกูอีกแล้วนะ กูย้ายห้องกูย้ายห้องมึงก็ตามกูมา ตามมึงเป็นเจ้ากรรมนายเวรกูว่า เจ้ากรรมนายเวรแมว ไอ้แมวเอ้ย เลิกตามกูมาแล้วนะ โอ้โหไปเล่นห้องพี่ตัวเองก็ ยันมี
โอ้ยเจ๊ยังเทไปมั่ว
มันก็ยันตามขึ้นไป
โอ้ มั่วเตะไปเรื่อยเลยโอ้โห มั่วแล้ว
เงียบๆนะครับครับ
เตะขึ้นไปสุดท้ายได้ยังเป็นกะละมัง
มีเสียงพี่ผมด้วยทุกคน
มันไม่ได้ขาย YouTube นะเฮ้ย
โอ้ย เฮ้ย เจ็บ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 จัง
ป้อม โอ้หาดังโป๊กบอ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 ก
แตกกูแตก ไปขอแบนก่อนแป๊บเดียว ฮ่าฮ่าไปเลย ไดมอนด์2ครับไดมอนด์2ลบครับ ตั้งแต่23นาทีตั้งแต่23คนขึ้นไปนะทุกคนนะ มันจะมีแต่อันนี้เดี๋ยว ลัคกี้โรโยนี่ มีไอ้อันนี้มาใหม่นะ ผมเอาอันนี้ออกแต่ได้ ไอ้น้องหมาลัคกี้โรโยมาดูนะ ดูกูหัวไอ้อะไรวะ ไหนวะ ตัวไหนเนาะ เนี่ย ดู skin นะทุกคนเอ้ยดู ว่า ด้า เฮลมี ไอ้เมียว นี่ มี skin 2 อัน้
โอ โอ้แม่งกรรมการโอ้โหตะลุยบอลนะฮะ
กันกระทำ ทุกคนเห็นไหมว่าผมไปเอาไอ้นี่มาจากไหน เชื่อเอาทุกคน มีเพชรแล้วก็เชื่อ ไม่มีเพชรก็ไม่ต้องเชื่อเข้าใจ ไปเปิดของก่อน เอาอันนี้ก็แล้วกันนะ
กระโปรง
ราคาถูกๆอ่ะ
1,900 ลื่น
หรือใช้อันนี้ดี What
เฮ้ย
the heck What มึงเอามาทำไม ไม่อะไรทุกคนดู ดีๆโอ้โห ไทยรัสเซียเอามาทำไมวะ ดูในติเอมิชันจ้านายจ้า คลิปนี้ก็คือคลิปสั้นๆนะทุกคนนะ
เดี๋ยวรอไป11 นาที
ใช่ใช่ใช่ ก็ตาม
2,000
ก็ไปก่อนนะครับทุกคนนะ สวัสดีครับ